เอ่ออ่าฮัลโหลโอเคนะครับนี่ก็อยู่กับเซิร์ฟจีนนะครับเออ ซึ่งมีบทบาทมาเข้ามานะครับ อันนี้ก็ได้มาฟรีนะ <laughs> กิจกรรมของเอของใหม่ แล้วมาดูบทบาทใหม่ดีกว่า เหมือนเขาตายเหมือนเขาจะตายได้เองแล้วก็ คือคืนชีพด้วยตัวเองอะ <laughs> คือยังไง คือลูกมันก็แบบ โคตรแบบ skill แบบ skill แบบ cooldown ไม่ถึงสิบวิ ไม่เหมือนนักมายากลเลยวะจากชุด กดนะครับสามสิบวิ ไม่สามารถต้องรอไปดูใครก็ได้สามสิบวิ มันจะดีจริงเหรอ skill ประมาณนี้นะครับ พอ cooldown ครบ เขาจะกลับไปที่เดิม น่าจะประมาณนั้นนะครับ ก็กลับมาแล้วครับที่เดิม cooldown ยี่สิบวิ มันตายได้มันกดสามารถตายได้เรื่อยๆตัวตัวเองอะวะ แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวนี้ชื่ออะไรนะ ต้องรอประมาณเดือนหน้าเลยมั้งเดือนใกล้ตุลา ประมาณนั้น แล้วก็สามารถกดตายได้อีกอีกรอบนึงแต่ไม่รู้ว่าธรรมดามันตายกี่รอบ นะครับ cooldown ก็เหมือนเดิมแล้วเขาเขาสามารถเดินไปได้เหมือนเดิมต้องไปหาที่ตายแต่ไม่มีใครเห็นอะ แล้วมันกดขับเข้าล่างเองได้ปะเฮ้ยกลับกลับได้นี่หว่ากดกลับเขาสามารถวาร์ปนี้ได้นะโอ้วาร์ปมาได้โอ้ยสุดยอด นะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นฝั่งลูกเรือนะครับ มันหมวกแบบนักพยากรณ์หรือเป็นกระต่ายเลย รูปกระต่าย นะครับ สมมุติเราอยู่ตรงนี้ใช่ปะ เออเอาไปห้องไหนดีวะ ตรงนี้ตรงนี้ เราตายตรงนี้ ปึ๊บ เราไปดูน้ำตาลอยู่ตรงนี้ แล้วกดกลับถ้ากดกลับมาตรงนี้ ไม่สามารถเดินสามารถแบบมาเกิดตรงนี้เลย <laughs> What the fuck โอเคก็ประมาณนี้นะ เออแล้วก็กิจกรรมของเซิร์ฟจีนนะครับ <coughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นี้ เอออันที่อันไหนวะ ไม่ใช่อันนี้ เราไปแล้วกัน อันนี้ต้องทำไงอ่ะ น่าจะต้อง เอ่อ อันนี้สามารถรับได้ครับเป็นบทบาททางราคาหัวฟรีนะครับ ของเซิร์ฟจีนนะ เซิร์ฟไทยก็ไม่รู้ว่าแจกเปล่า ก็เจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย